สวัสดีครับผมนายนินนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวนคุณแม่กำลังลดเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้กับต้นพุทธสุภโชคนะครับหลังจากที่ตัดเหี้ยนเตียนแล้วนะครับเมื่อก่อนเป็นพุ่มโหเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็มีใบกรอบใบเหลืองนะครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็เลยจัดการทำสาวให้มัน นะครับ หลังจากที่ตัดเหลือแต่ตอๆแบบนี้นะครับมาประมาณสัก สองสาม วันแล้วตอนนี้ก็ถึงวิธีการที่จะต้องบำรุง นะครับบำรุงดินนะครับคุณแม่ก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ขวดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับขวดน้ำดื่มขนาดใหญ่นะครับ เท อันนี้คือคุณแม่ไม่ผสมนะครับใช้เพียวๆแต่ว่าลดน้ำตามใช้ฉีดน้ำตามนะครับใครจะผสมก็ได้นะครับอันนี้ใช้แบบเข้มข้นเลย นะครับ เทแล้วก็ลดน้ำเยอะๆนะครับอ่า ก็เป็นการบำรุงดินบำรุงต้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้แม่เพิ่มก่อน เนี่ยครับจะให้ดูว่าหลังจากที่ทำสาวไปประมาณสามวันนะครับ เนี่ยเริ่มแตกอ่อนๆแล้วแตกหนอแตกใบอ่อนๆแล้วเต็มเลยครับนะเยอะเลยนะครับ นี่ นี่นะครับโอ้ดีใจดีใจ นะครับ ถ้าไม่ทำสาวให้มันมันก็จะ มันก็จะแก่นะครับแล้วมันก็จะไม่สวย นะครับ ทำสาวก็ตัดตัดเยอะๆเลยครับตัดให้เหลือแต่ตอเนี่ยครับแล้วก็บำรุงดินนะครับให้ปุ๋ยเขา นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบขึ้นมาใหม่ ไม่บำรุงมันก็แตกใหม่ครับแต่ว่ามันจะไม่สวยเท่ากับบำรุงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับพี่น้องครับ อ่านะวันนี้ก็พามาดูนะครับ นี่ก็เป็น พุทธสุประโชคนะครับที่ทำสาวนะครับหลังจากบำรุง ดินนะครับอ่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ที่คุณแม่ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะครับ แล้วก็กิ่งไม้ที่ตัดตัดทิ้งก็โยนลงไปนะครับผ่านไป สิบสามถึงสิบสี่ วันนะครับ ใบที่แตกใหม่ก็ ออกมาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ มีทุกต้นนะครับมีใบทุกต้นใบแตกทุกต้นนะครับ ตอพวกนี้เป็นตอที่ อยู่กับเรามาประมาณสักสามปีกว่าเกือบสี่ปีแล้วครับ นะหลังจากที่ทำสาวมา สิบสามถึงสิบสี่ วันก็โอเคนะครับมาอัปเดตให้ดู แล้วนี่ก็เป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนนิดๆแล้วนะครับ จากที่ทำสาวต้นพุทธสุภโชคไป ก็พามาดูครับว่ามันเติบโตไปขนาดไหนแล้ว ไปดูกัน นี่ครับ หลังจากที่คุณแม่นะครับบำรุงดูแล ด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างนะครับ อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็มีพวกฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่สลับสลับกันนะครับ เฉลี่ยแล้วก็คือให้สารบำรุงเนี่ย อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็แตกอย่างที่เห็นเลยสวยงาม นะครับ ดูแล้วสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะครับ จากที่เป็นกอใหญ่ๆแล้วมี ต้นไม้เหลืองๆนะครับ คือ ต้นไม้แก่ นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเขียวใบอ่อนแตกสวยงามนะครับ เดี๋ยวดอกก็ รอหน่อยนะครับ ดอกก็จะมานะเสียดายพุทธสุภโชคไม่มีความหอมนะครับ ถ้าหอมเนี่ย คงจะ สวยสดงดงามเป็นแน่ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สามนะครับ ของพุทธสุภโชคที่ทำสาวเอาไว้ เริ่มดอกมีดอกมาแล้วครับ มา มาดูกันดีกว่า เออ ต้นนี้ออกด่างๆนะ สวยดีนะครับ มีสองต้นแรกที่ออกด่างๆนะครับ ดอกเริ่มมาแล้ว ดอกเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ นะ อันนี้เข้าเดือนที่สามนะครับ อืม ตำแหน่งนี้ร้อนนะครับ อากาศ อ่า แดดนี่จะๆเลยนะครับ นะ มีดอกตูมดอกเล็กมาละ มาทุกต้นนะครับ ดอก มากบ้างน้อยบ้าง อ่า นะครับ นี่ เดือนที่สามนะครับ เข้าเดือนที่ นี่ก็เกือบสี่เดือนแล้วนะครับ ดอกก็มาแล้วนะครับ หลังจากที่ทำสาวไปแล้วก็บำรุงนะครับ นะ บำรุงด้วย ปุ๋ย ที่เราหมักเองนะครับ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนเปลือกไข่ ฮอร์โมนนมสด นะครับ ก็สลับสลับกันใส่นะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันครั้งนะครับ อ่า นี่ นะครับ ดอกก็เริ่มมาแล้วนะครับ อ่า สวยครับ นะ ใบแตกเขียวอ่อน ทำให้ดูสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับ นะครับ อ่า สรุปโดยรวมก็ ใครมีต้นไม้ที่ปลูกไว้นานๆ ก็ ลองทำสาวกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ นะ ทำให้ต้นไม้ท่านกลับมาเหมือนปลูกใหม่เลยครับ ก็จะได้พุ่มกอที่ระดับเท่ากันด้วยสวยๆนะครับ แล้วก็เข้าพื้นที่ในการใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรก็ง่ายนะครับ ก็ทำให้หน้าบ้านดูมีชีวิตชีวานะครับ ดูมีความสดชื่นมากขึ้นนะครับ นะ ลองนำวิธีไปใช้กันดูนะครับทำสาวต้นไม้นะครับทำสวนปะหละแม่ฉันทำสวนครับ พุทธสุประโชค